That's a mistake.
ตอนนี้นะคะกลับมาอยู่กับโดนัทกับพี่ก๊อฟต่อค่ะ ตอนนี้เรามาพูดถึงงานของพี่ก๊อฟต่อดีกว่าว่า ตอนนี้ไหนๆมาอยู่ที่สตูดิโอของพี่ก๊อฟแล้วโดนัทอยากรู้ว่าที่นี่เนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมายังไงคะ
ครับผม จุดเริ่มต้นนี้จากที่ผม ทำที่ผมเคยเกริ่นไว้ว่าผมจากที่เช่าห้องเล็กๆ
อืม
ทำเหมือน idol ผมเลย คือห้องเล็กๆทำ model ปั้นแล้วก็ทำสีตรงระเบียงห้องแต่ทีนี้รู้สึกว่าจะมีคนรู้จักเยอะแล้วงานเราก็เยอะ
โอ้โห อืม
ใช่เราก็เลยมีไอเดียหรือว่ามีคนทักมาหลายคนว่าน่าจะทำเป็นสตูดิโอขึ้นมาหรือไม่ก็น่าจะขยายที่ทำ
อืม
ใช่ก็เลยมา ทำเป็นที่นี่เป็นสตูดิโอไปเลย
Seeing you in here, you're all tarted up and you don't look the same. Well, I haven't seen you since last year, yeah, surprisingly, you have forgot my name, but you know it.
เปิดมานานยังคะพี่ก๊อฟ
อันนี้เข้าปีที่5แล้วครับ
โอ้
ครับผม
อันนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นแหล่งที่คนมาดูงานที่ได้ด้วยหรือว่าเป็นที่ทำสถานที่ทำ model อย่างเดียวเลย
เป็นสถานที่ทำแล้วก็คนที่สนใจสั่งทำพิเศษ ก็จะมา
The boy looked at Johnny. He said, my word, that was fun. Oh, and he did it with his hat on and a saddle and a gun.
แล้วถ้าเทียบกับช่วงแรกกับปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะ feedback ของงานนี่แบบเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม อ๋อตอนนี้บอก
แรกๆที่ทำเลย
ได้เลยว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวที่เรามีสตูดิโอแล้วก็ มี feedback ที่ตอบกลับหมายถึงว่าที่เราทำออกไปแล้ว
อืม
ก็คือ feedback หมายถึงว่าคือมันดีขึ้นไปพร้อมกับชิ้นงานด้วยจากที่เราทำเล็กๆงานก็จะใหญ่ขึ้นมา
อ๋อ
ใช่ใช่
ตามสถานที่ตามขนาดห้อง
ใช่ครับตอนนี้ตามสถานที่มาก <laughs> จนจะแบบว่าจนจะเต็มสตูหมดแล้ว
And the boy looked at Johnny. He said, don't you know who I think I am?
แล้วอย่างงานที่พี่ก๊อฟทำเนี่ยเขาเรียกว่า diorama ใช่ไหมคะมันคืออะไรอ่ะ
ครับผม diorama คือฉากจำลอง
ฉากจำลอง
ใช่ใช่คือจากฉาก จำลองในตัวละครหนึ่ง หมายถึงว่าอย่างเช่นตัวเนี้ย เป็น ถ้าเรียกว่ากากอยกากอยก็คือยอดมุมตึก
อืม ค่ะ
ที่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบว่า ซูเปอร์ฮีโร่จะชอบไปยืนกันในฉากหนัง
อ่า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 
นึกออกไหมครับครับผมนั่นแหละครับก็คือผมก็จะจำลองเข้ามาแล้วก็จะมีตัวละครที่เป็น
ค่ะค่ะ
สำเร็จหมายถึงว่าที่ตอนนี้ที่บอกว่าเป็น model ที่แบบจะเป็นซูเปอร์แมนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเขาลูกค้าก็จะไปเอาไปตั้งเป็น diorama เป็นฉากจำลองขึ้นมา
Hanging out some underneath European sun, hanging out.
แล้วคำว่า diorama นี่มันมีเป็นแบ่งประเภทไหมคะว่าเป็นประเภทไหนบ้างอะไรยังไง
แบ่งประเภทไหมมันก็แบ่งไปตามรูปแบบของตัวละครนะครับ
อืม
ครับผมก็เป็นแบบว่าเหมือนจริงแบบเป็นการ์ตูน
Well, I don't mind about taking it slow.
ก็จะแบ่งเป็นเรื่องของเป็นสเกลอีก
อืมยังไงอะคะ
สเกลอย่างถ้าตัวเนี้ยอย่างเงี้ยสเกล1:6สเกล1:6ก็อยู่ที่ประมาณ12นิ้วหรือ30เซน
อืม
แล้วก็จะถ้าเล็กกว่านี้ก็จะเรียกว่าสเกล1:8ก็1:4
อ่าอ่าอ่าย่อยลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเรา
อะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วจนไปถึง ถ้าอย่างคนเรานี่คือก็คือถ้าเป็น model ที่แบบ เท่าคนเราเรียก1:1ก็คือ 1:1ก็คือเท่า
อืม คือเสมือนจริงเลย
ใช่ใช่ ยิ่งตัวเลขมากขึ้นก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลง
อืม
ครับผม
เท่าที่เราดูเนี่ยค่ะงานแต่ละชิ้นเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่แตกต่างกันไปมากเลยไม่ว่าจะเป็นในป่ากำแพงบ้านในบ้านหลังเก่าๆ
แพง ครับผม
เวลาที่จะสร้างนี่พี่ก๊อฟต้องไปหาแรงบันดาลใจคือไปที่นั่นจริงๆเลยปะคะ
หลักๆแล้วผมจะหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ก่อนแล้วก็ หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยอย่างบางอย่างเนี่ยเราก็โอ้โฮคงจะแบบไม่ถึงขั้นต้องบิน ไปที่เมืองนอกหรอกนะแต่คือว่าหลักๆพอเราได้ข้อมูลอะไรมาแล้วเนี่ยจะแต่จุดหลักสำคัญเลยการทำ
ค่ะค่ะ
diorama หรือว่า model เนี่ยหรือว่าฉากจำลองเนี่ย เรื่องของ detail หรือรายละเอียดเนี่ยสำคัญกว่า
อืม
ใช่ เพราะบางอย่างเนี่ยเราต้องมาดูว่าเฮ้ยอิฐ ทำยังไงให้มันได้ feeling ได้อารมณ์เป็นอิฐ เป็นต้นไม้มีน้ำมีตะไคร่ มีร่องปูนมีอะไรอย่างเงี้ยคือตรงเนี้ย สำคัญสำคัญที่สุดพอเรา
อืม
ได้ข้อมูลว่า เป็นรูปทรงมาแล้วแต่เราไม่ได้มองถึง detail ที่เราจะทำเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันก็ไม่สวยถ้าเป็นไปได้เนี่ย สังเกตจากรอบตัวเรานี่แหละธรรมชาตินี่แหละ
อื
ใช่เพราะมันจะมาใช้ในการทำ
ม
diorama ของเรา
อ๋อเคยมีไหมคะที่แบบว่าไปตามตึกร้างจริงๆไปดูสถานที่จริงเลย
ใช่ ก็มีก็ต้องมีอยู่แล้ว
โอ
ใช่อย่างเราออกไปนอกบ้านหรือไปสถานที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
้
เก็บข้อมูลถ่ายรูปบ้าง
อืม
ใช่แล้วก็สังเกต เรื่องของการจัดต้นไม้ว่าไอ้ตึกร้างตรงเนี้ยต้นไม้มันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจัดองค์ประกอบของเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ
เพราะเราต้องเอามาใช้ในการทำฉากจำลอง
้
Love was our fortunes made. Well, take a tip from me.
Climb up to her window ledge.
แล้วอย่างตามพวกคอนโดนี่ถือว่าเป็นงาน diorama เหมือนกันไหมคะพี่ก๊อฟ
เป็นการจำลอง ก็คือเรียกว่า model เหมือนกันแต่เวลาเราไปเห็นที่พวก
อื ม
model บ้านหรือคอนโดเนี่ยเขาก็ยังเขาจะมีด้านท้ายว่า1ต่อ90 1 ต่อ 50อะไรอย่างเงี้ยก็คือตัวเลข
อ่าอ่าอ่า ย่อส่วนลงมา
ใช่ใช่ใช่ก็จะย่อลงมาแบบ คือเรียกว่า model เหมือนกันครับ
ตอนนั้นอยากรู้ว่าค่ะว่าเวลาที่พี่ก๊อฟทำงานขึ้นมาชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเวลาปั้นออกมาเนี่ยคือคนที่เขาซื้อเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์อะไรอะคะในการที่จะสั่งพี่ก๊อฟทำชิ้นนี้ชิ้นนั้น
อ๋อถ้าอย่างที่เป็นdiorama เนี่ยคือก็คือว่าเขา ลูกค้าจะเอาไปเป็น display กับตัวละครที่เขาจะเอาไปตั้ง
อืม อืม
ซึ่งหมายถึงว่ามันก็จะ แทนที่เขาจะตั้งอยู่ในตู้กระจกเฉยๆแบบว่าเป็นตัวอย่างเงี้ยมันก็
อ่ะค่ะค่ะ
ไม่มีเรื่องราวใช่ไม่มีเรื่องราวในการว่าเฮ้ยตัวอะไรอย่างเงี้ยพอตรงเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการสร้างบรรยากาศ
ธรรมดาไป อื
ในตัวละครมีอะไร
ม มันดูมีอะไรมากขึ้น
ใช่ใช่ สำหรับผมแล้วนะที่ลูกค้าที่ชอบหรือติดตามเนี่ยคือสไตล์ในการทำสี
ยังไงคะมีสไตล์ยังไง
ก็คือใช่สไตล์หมายถึงว่าคือการทำสีการให้น้ำหนักหรือแสงเงา ก็คือว่าศิลปะ จะขายได้หรือไม่ได้หรือคนจะตามหรือไม่ตามอ่ะผมเชื่อว่าตรงนี้มีส่วนด้วยซึ่งคนที่เก็บหรือนักสะสมจริงๆอ่ะเขาดูออกนะเขาดูออกแล้วว่าอ๋อของคนนี้
อ่าอ่าอ่า อืมค่ะค่ะค่ะ
ใช่เขาเห็นงานเห็นงานเห็นการใช้สี ใช่แค่เฉพาะสีแดง อีกคนนึงอาจจะเป็นอีกแดงมิติหนึ่งซึ่ง
<laughs> มันมีหลายแดง
ใช่ใช่เพราะ อารมณ์พวกนี้ต้อง art มากๆถึงจะดูออก
อืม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 โอเคค่ะตอนนั้นคุยกำลังคุยกับคน
<laughs> ต้อง art มากๆครับ
art มากๆอยู่ อีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยพี่ก๊อฟมองตัวเองว่ายังทำงานตรงนี้อยู่หรือเปล่าหรือว่าอาจจะไปทำอย่างอื่นแล้ว
ก็ทำตรงนี้ฮะทำมาจนตายแล้วครับ
หูจริงเหรอคะ
ใช่ใช่เพราะว่าคือถ้าเราเหมือนว่าเรารู้ตัวเองแล้วเราชอบเนี่ยผมเชื่อว่าเราก็คือทำไปอย่างนี้แหละครับ ใช่คือเราชอบเราสนุกกับมันเนี่ยผมเชื่อว่าคือเราก็ไม่เบื่อไงคือเรารักกับมันเราก็ไม่เหนื่อยที่จะลุกมาทำ
อืม
ใช่เราก็ทำแบบว่าอย่างมีความสุข
อืม
ใช่ใช่เราผมอาจจะแบบว่าโอ้โหนอนไปพร้อมกับประกายอาบัตแล้วก็ model อะไรอย่างนี้
ไม่น่าอีก10 ปีข้างหน้าอาจจะเป็นแบบว่าสตูดิโอที่เป็นคฤหาสน์หลังใหญ่เลยเรา model ก็จะชิ้นใหญ่ตามขนาดคฤหาสน์ไปด้วย
<laughs> โอ้โห ครับครับผม
<laughs> ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆเราถ้าเกิดสมมติแบบว่าคนที่สนใจเข้ามาใน
ใช่ใช่
ธุรกิจตรงเนี้ยค่ะพี่ก๊อฟมีความคิดเห็นว่ายังไงว่าในอนาคตมันจะเติบโตไปได้ไกลไหมคะ
ผมว่าตรงนี้ ผมว่าไปได้ไกลเลยนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคนเรายังจะต้องแบบว่าไม่ว่าจะกระทั่งคนจะผลิตหนังหรือแม้แต่จะเป็น model บ้านหรือคอนโดอะไรเนี่ยใช่ไหมครับคือผมว่าคนเราไม่หยุดคิดที่จะสร้างหรือว่าจะทำหรอก
อืม
ใช่ model ที่เป็นลักษณะของของขวัญวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่หรือเป็นงานแต่งงานหรืออะไรเนี่ยก็คือ model นะครับคือแบบว่าคือผมว่ามันไปได้เรื่อยๆเลย ใช่ๆที่ผมว่าที่ผมมาเกี่ยวกับพวกหนังหรือว่าตัวละครอย่างเงี้ยเพราะว่าก็คือส่วนหนึ่งก็มา ก็ชอบเกี่ยวกับหนัง
อืมๆค่ะ
ก็เลยทำตรงนี้
คือเรียกได้ว่าจริงๆแล้วคือการทำ model เนี่ยมันมีหลากหลายที่มันค่อนข้างกว้างมากเลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าทั้งเรื่องของการ์ตูนเรื่องบ้านเรื่องที่มันเยอะแยะมากมาย
ใช่กว้าง เรื่องใช่ๆเยอะเยอะมาก
อื
ครับผมผมก็เลยว่าคิดว่ามัน
ม
<tsk> ไปคู่กับความเจริญในสังคมตลอดอะผมว่านะครับ
อืมค่ะๆๆ อ่ะสุดท้ายนะคะให้พี่ก๊อฟฝากถึงน้องๆที่แบบว่าสนใจทางด้านนี้หน่อยว่าจะมีวิธีคิดยังไงต้องมีอะไรเป็นพิเศษไหม
ครับผมก็ถ้ามีอะไรฝากน้องๆเนี่ยก็อยากให้น้องๆรักหรือว่าชอบอะไรก็ทำสิ่งนั้นแต่ถ้าชอบ model เหมือน สไตล์คล้ายๆพี่เนี่ยก็คือว่าเราอยากจะให้แบบว่าคือ ศึกษาค่อยๆศึกษาค่อยๆฝึก แล้วค่อยๆทำคือครั้งแรกมันไม่สวยมันไม่ดีหรอกแต่ถ้าเราไม่ละทิ้งมันแล้วเรากลับมาทำใหม่ๆอะ
อืม
วันหนึ่งวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็เก่งเราก็ คือพี่อยากให้บอกว่าเก็บไว้ตั้งแต่ตัวแรกเลยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้แล้วก็เราก็มาเทียบดู1ปีผ่านไป2ปีผ่านไป3ปีเราก็จะเห็นพัฒนาการของเราแล้วพี่ก็เชื่อว่า
อืม
เก่งเก่งขึ้นทุกคน ครับผมเดี๋ยววันหนึ่งก็เดี๋ยวน้องก็มาแทนพี่
โอ้คือต้องอดทนแล้วก็แบบว่ามุ่งมานะแบบทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สำเร็จเองอืมอ่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ก๊อฟมากเลยค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับผม ครับสวัสดีครับ
รายการ POP SHOWCASE อาทิตย์นี้นะคะหมดเวลาลงแล้วแต่ว่าสัปดาห์หน้าเราจะพาไปรู้จักกับบุคคลที่น่าสนใจคนไหนยังไงอย่าลืมติดตามชมนะคะวันนี้เรากับพี่ก๊อฟต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ